ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกูชี่ที่ขายแบบแพ็คกันนะคะ ก็แพ็คนะคะมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ขายแบบแพ็คนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็นี่นะคะ ID Line นะคะ 0852477788 นะคะ ส่งแบบลงทะเบียน 25 EMS 50 นะคะ รับโอนกสิกรกับรับ wallet เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกูชี่ที่ขายแบบแพ็คอันแรกก่อนเลยนะคะ แพ็คแรกนะคะก็จะเป็นแพ็คนี้นะคะ เป็นพวกแบบเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ เหมือนโหลนึงเลยนะคะ แพ็คนี้นะคะก็มีทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ ก็เป็นแพ็คแรกนะ นิ่ม slow เท่ากันหมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นิ่ม slow เท่ากันหมดเลยนะคะ แพ็คละ 180 บาทนะคะ รวมส่งลงทะเบียนเลยนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะ นิ่ม slow เท่ากันหมดเลยนะคะ เป็นแพ็คที่ 1 นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็คที่ 2 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ยขอโทษนะคะ โทษทีนะคะ ก็แพ็คที่ 2 นะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ เท่ากันหมดเลยนะคะ แพ็คที่ 2 ก็ 180 บาทเหมือนกันนะคะ รวมค่าส่งนะคะ ต่อมานะคะแพ็คที่ 3 ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ งานนิ่ม slow หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะนิ่ม slow กว่าอะไรเลยนะคะ ก็นิ่ม slow เท่ากันหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังปอนนะคะ นิ่ม slow นะ อันนี้ก็จะมีเป็นไข่ด้วยค่ะ เค้กโรลก็นิ่ม slow ค่ะ อันนี้นะคะแพ็คนะคะ แพ็คละ 180 บาททุกชิ้นเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะลูกค่าส่งนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพ็คนี้นะคะ ก็แพ็คนี้นะคะก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแพ็คที่ 4 นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพ็คที่ 5 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแพ็คที่ 5 นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแพ็คที่ 6 ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ เป็นแพ็คที่ 6 นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแพ็คที่ 7 นะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นแพ็คที่ 8 นะคะตะกี้นะคะก็เป็นแพ็คที่ 7 นะคะ อันนี้เป็นแพ็คที่ 8 นะคะ นิ่ม slow นะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้เป็นแพ็คที่ 8 นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพ็คที่ 9 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้นิ่ม slow มากนะคะ หัวแมวก็นิ่ม slow นะคะน้องคิตตี้ก็นิ่ม slow ค่ะ นี่นะคะเป็นแพ็คที่ 9 นะคะ ต่อมานะคะเป็นแพ็คที่ 10 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นิ่ม slow นะคะ ตัวนี้ เป็นแพ็คที่ 10 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นแพ็คที่ 11 นะคะ ก็แพ็คนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะนิ่ม slow นะคะ เป็นน้อง Hello Kitty นะคะ ปังปอน อย่างนี้นะคะ เป็นแพ็คที่ 11 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มีกุเดทามะด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพ็คสุดท้ายเลยนะคะ ก็เป็นแพ็คที่ 12 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ บันปิกาจู แพนเค้ก ปังแผ่นแบบเป็นหน้าตานะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ก็มีนะคะ เป็น head bun ก็มีค่ะ แพนเค้กก็มีเห็ดก็มีนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแพ็คที่ 12 นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ พวกที่ขายแบบเป็นแพ็คนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าได้เสียงแปลกๆขออภัยนะคะ เพราะตอนนี้นะคะเราก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ว่าเราจะมาทำคลิปอะไรกันต่อนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย